สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ เลิกงานมาครับผม พยายามกลับครับ ใส่หนูไว้แต่มื้อวานพุ้นละ แต่ 8-9 โมงเช้าพุ้นละครับผม มาใส่หมายเก่าเขาดอก ดูว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ หมายเก่าเพิ่นอีหลีครับผม <laughs> ก็ใส่ไปหม่องเก่าเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง หงายท้องปะงางครับผม หมายเก่าเขา หมานเฮาก็ได้ครับผม ขอเก็บก่อนครับ หมายเก่าเขา ใหม่สำหรับเฮาครับผม ครับ ใส่สวยครับผม เก็บครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง โอ้ย หนูตัวเดียวเหรอครับผม โอ้ย กิน มื้อนี้ใส่เหยื่อมันครับผม โอ้ย กินอยู่ครับ ห้ามบ่ลั่นพี่น้อง ไปครับ นี่ครับ เชือกฟางแดงครับผม เอา พี่น้อง โอ้ บักใหญ่ครับ หงายท้องปะงางครับผม บ่มีหนูครับ เบิ่งฮูมันครับผม เอ้ย นะครับ โอ้ หลังนี้ก็หงายท้องพี่น้อง บ่อยู่ซะนะ โอ้ย ขี้ยังใหม่ๆ อยู่ครับผม โอ้ ลั่นพลาดสองหลังแล้วพี่น้อง โอ้ พลาดสองหลังแล้วมื้อนี้ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง บอกเลยว่าลั่นพลาดอีกพี่น้อง เห็นแต่ขนครับผม พลาดอีกแล้ว โอ้ เอาเก็บกันครับ หลังนี้บ่เข้าครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ นี่หลังหนึ่งครับ ตอนผมเคยมาใส่มันบ่เข้าจักเทื่อครับผม แต่ว่าฮอยหนูนั่นนี่ครับ รอบนี้สิเข้าบ่ โอ้ เอาเหยื่อผมไปกินเฉยพี่น้อง โอ้ ลั่นพลาดสามสี่หลังแล้วพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อมันสำปะหลังครับผม หลังนี้บ่เข้าพี่น้อง เอาเก็บกันครับ อิหยังพี่น้อง คือไปจังซั่น เอาเหยื่อไปกินหำบ่ลั่นครับผม โอ้ย งึดหลาย สุดยอดอีหลีหนู ใช่หรอกพี่น้อง จำหม่องบ่ได้ครับผม บ่ได้หมายครับ โอ้ นี่พี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ ยังอันนี้ โอ้ ท้องขาวเหรอครับ โอ้ ขอเก็บกันครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม คือบ่เห็นเถอะนะ กับหายไปใช่พี่น้อง มาหาก่อนครับผม สรุปแล้ว กับดักหายพี่น้อง หาบ่เห็นครับผม ผมบ่ได้ผูกเชือกนำครับ ผมก็ว่ามันหก มันหกอยู่ มันบ่น่าสิไปไสได้ แต่คิดว่า น่าจะเป็นแมวครับ หนูติดแล้วแมวมาเอาไป บ่แมวกับพวกพังพอน พวกอีเห็นไปนั่นครับผม มันเอาหนูไปกินครับ โอ้ย หายใส่พี่น้องเอ้ย น้ำแตกอีหลีครับผม หาบ่เห็นครับ ไปครับ มีสองหลังครับผม โอ้ย ทั้งผาดทั้งหายกับก็ได้ โอ้ พี่น้อง เรียบร้อยครับ ตัวน้อยพี่น้อง ขอเก็บกันครับ หลังหนึ่งอยู่ในนี่ครับ ผมเคยมาใส่รอบหนึ่งที่ว่ามันติดแต่เลือดนะครับ แต่ว่าหนูบ่อยู่ ดูว่ารอบนี้สิมีบ่ มีอาการพี่น้อง มีอาการ ดึงเข้าไปพุ่นครับ มันดีพี่น้อง โอ้ มันบ่ใหญ่ครับผม หนูน้อยครับ โอ้ เก็บก่อนครับ วัยรุ่นครับ เป็นหนูวัยรุ่นมานี่ครับผม ขอเก็บก่อนครับ บ่เข้าพี่น้อง ฮอยกัดหญ้าว่าซั่นครับ เก็บครับ โอ้ ดำปืดพี่น้องบาดนี้ มาแล้ว โตแม่มันมาแล้ว ผมใส่ไว้นี่ครับผม ไอ้หญ้าแห้งๆ นี่ครับ ผมใส่ไว้ ดีนะ มัดไว้ครับผม โอ้ แม่เพิ่นมาแล้วบาดนี้ครับผม เอาเก็บกันครับ ว่ามันสิบ่มีครับผม หญ้าแห้งๆ ครับ ครับผม สวยๆ ครับตัวนี้ มาแล้วครับ อันนี้เป็นวัยรุ่น อันนี้เจอหนูแก่แล้วครับ ไปครับผม ครับ เป็นป่าหญ้าครับผม หญ้าสูงครับ เพียงแอวนี่ครับผม ทางพู้นมันก็เป็นป่ามันครับผม มันถอนลงมาบาดทางนี้เป็นคลองครับ นี่บ่ครับพี่น้อง มันเอาเหยื่อผมไปกินครับผม ฮอยกินเหยื่อเหลือหน่อยเดียวหนึ่งครับ เก็บครับ ยังบ่กี่หลังครับ ว่ามันสองหลังนี่แหละ จำบ่ผิด มันใส่ไปเทิงผุน มันบ่ติดครับผม อิหยังพี่น้อง เป็นจังใดก่อนเนาะ พลาดอีกแล้วครับผม หงายท้องปางงางอีกแล้ว บ่มีหนู โอ้ เก็บกันครับ มันเหลืออยู่นี่หลังสุดท้ายแล้วครับ มีให้บ่น้อ มีแต้มให้บ่น้อพี่น้อง อันนี้ก็กินเหยื่อผมเบิดเลยครับผม แต่เอเดอยู่ครับ กับบ่ลั่น โอ้ งึดหลาย โอ้ย เก็บครับผม ดูผลงานให้เบิ่งครับผม หมานครับผม ผมว่าส่ำนี่ถือว่าบ่หมานครับ ฮอยหนูก็หลายครับผม <coughs> ห้าหาง ห้าหางห้าแต้มครับผม ท้องขาวตัวหนึ่ง ว่ามันใส่บ่ใหญ่ครับผม ใหญ่อยู่ แค่นี้อยู่สองตัวนี่ครับ นี่ครับผม ไปครับ สวยเติบแล้วก็สิได้อาบน้ำแต่งตัว เฮ็ดงานเฮ็ดการต่อแล้วครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับผม หาอยู่หากินไปครับ แต้มเดียว ใหญ่แต้มเดียวครับผม หนูเป็นตาหลายอยู่หังบ่ได้ครับ ลั่นพลาดก็หลาย เหยื่อมันสำปะหลังครับผม ผมว่าบ่เข้าท่าปานใดครับผม มันสำปะหลัง มันกินแล้วมันก็ มันกัดเอาไปแล้ว เหยื่อมันหาย เหยื่อมันนั่นน่ะ บ่คือน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ห่อผ้าครับ ห่อผ้านี่ มันดึงบ่ขาดครับผม จั่งใดมันก็ต้องลั่นแน่นอนครับผม ครับผม ให้เติบครับ